สวัสดีครับพี่น้องครับนี่คือเสียงจากศิษยาภิบาลนะครับพี่น้องครับ วันที่สิบสี่มีนาคมเป็นวันที่สองผู้ยิ่งใหญ่ ที่มีชีวิตส่งผลกระทบกับทวีปแอฟริกาและผลที่เกิดขึ้นนะครับก็สืบต่อมาจนกระทั่งทุกวันนี้ สองท่านนี้คือมิชชันนารีท่านหนึ่ง ผู้บุกเบิกอีกท่านหนึ่งครับ มิชชันนารีท่านนี้ชื่อว่าเดวิดลิวิงสโตน และผู้บุกเบิก ผู้สำรวจ คนนี้ชื่อว่าเฮนรี่สแตนลีย์เฮนรี่มอร์ตันสแตนลีย์ เมื่อมิชชันนารีเดวิดลิวิงสโตนนั้นท่านเดินทางลึกเข้าไปในดินแดนภาคกลางของแอฟริกา ทุกๆคนก็ ติดตามท่านไปนะครับโลกทั้งโลก โลกนี้หมายถึงโลก ทางตะวันตกที่ส่งมิชชันนารีไปนั้นก็ติดตามไปด้วย ลิวิงสโตนนั้นเป็น วีรบุรุษครับและนักสำรวจ นักทำแผนที่เดินทางแต่ละครั้งก็เป็นที่กล่าวขวัญ ในช่วงทศ ทศวรรษที่หนึ่งแปดเจ็ดศูนย์นะครับ ปรากฏว่าข่าวคราวที่ได้จากลิวิงสโตนนั้นหายไป โลกก็รอคอยครับ โลกนี้แทบจะ เงียบไปหมดเลยครับเพราะรอคอยว่า เกิดอะไรขึ้น สงสัย พอห้าปีผ่านไปครับในที่สุด หนังสือพิมพ์ฉบับหนึ่งที่ว่า New York Herald ก็ ส่ง บุคคลที่สองครับก็คือเฮนรี่มอร์ตัน สแตนลีย์ เข้าไปครับ ตามเข้าไปครับ เฮนรี่มอร์ตันสแตนลีย์นั้นเขาเป็นผู้สื่อข่าวเป็นผู้บุกเบิกเป็นนักสำรวจ เข้าไปตามหาว่าลิวิงสโตนนั้นยังมีชีวิตอยู่หรือตายไปแล้วสแตนลีย์นั้นเป็นนักผจญภัยและเป็นนักข่าวที่ไม่ย่อท้อ เขาเป็นผู้ที่ไม่เชื่อในพระเจ้าด้วยซ้ำ แล้วก็มองศาสนาคริสต์ด้วยความสงสัยด้วยคำถามเยอะแยะมากมาย แต่ทางหนังสือพิมพ์ก็ได้ให้กำลังใจเขาว่า ให้ เฮนรี่สแตนลีย์นั้นทุ่มทุนเต็มที่เลยนะครับถึงไหนถึงกันเลยครับ สแตนลีย์ก็เลยจัดหาคนสองร้อยคนเป็นหัวหอกเป็น เรียกว่ากองคาราวานเลยครับกองคาราวานมุ่งหน้าเข้าไปในป่าในแอฟริกา ในป่าลึกในภาคกลางของทวีปแอฟริกาซึ่งไม่ค่อยมีใครสำรวจมาก่อน พี่น้องครับ ในการบันทึกได้บันทึกว่าอย่างนี้ ในที่สุด เฮนรี่มอร์ตันสแตนลีย์ก็พบ ท่านอาจารย์ลิวิงสโตนใกล้ทะเลสาบแทนกันยิกา ทะเลสาบนี้มีชื่อว่าแทนกันยิกานะครับ เขาก็ก้มหัวและกล่าวคำพูดที่มีชื่อเสียงว่า ผมคิดว่า ท่านคือคุณหมอลิวิงสโตนใช่ไหมครับภาษาอังกฤษนั่นก็บอกว่า Doctor Livingstone I presume Doctor Livingstone I presume เฮนรี่สแตนลีย์นะครับมาถึงทันเวลาพอดีเพราะว่าตอนนั้นน่ะมิชชันนารีผู้ชราภาพนะครับลิวิงสโตนนั้นป่วยครับว้าเหวและต้องการยาอุปกรณ์ต่างๆมากมายข่าวคราวจากทางบ้านด้วยเหมือนกันปรากฏว่าในที่สุดนั้นสองท่านนี้นะครับก็เป็นเพื่อนกันครับเป็นเพื่อนสนิทกันคนหนึ่ง พระเจ้าจ๋าเป็นมิชชันนารีอีกคนหนึ่งไม่ค่อยเชื่อว่ามีพระเจ้าจริง ลิวิงสโตนและสแตนลีย์ครับสองคนนี้พี่น้องครับในที่สุดผูกพันกันมากสแตนลีย์รายงานในภายหลังครับว่าผมได้ไปแอฟริกาโดยมีอคติต่อศาสนาเหมือนผู้ไม่เชื่อในพระเจ้าที่เลวร้ายที่สุดในลอนดอนแต่ผมเห็นชายชราผู้โดดเดี่ยวคนนี้อยู่ที่นั่น และผมถามตัวเองว่าอะไรคือสิ่งที่สร้างแรงบันดาลใจให้เขา เป็นเวลาหลายเดือนที่ผมพบตัวเองกำลังฟังเขา ครุ่นคิดถึงชายชราที่ทำตามคำพูดที่ว่า จงละทิ้งทุกสิ่งและตามเรามา จงละทิ้งทุกสิ่งแล้วตามเรามา เมื่อผมมองเห็นทีละนิดถึงการอุทิศทุ่มเทความอ่อนโยนความกระตือรือร้น และวิธีที่เขาทำงานของเขาอย่างเงียบๆทำให้ผมกลับใจมาเชื่อพระเจ้า และวันสุดท้ายที่เขาอยู่ด้วยกันก็คือวันที่สิบสี่มีนาคมคริสตศักราชหนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบสองครับในวันนั้นทั้งสองคนพูดกันน้อยเพราะว่าเขากำลังจะจากไปสแตนลีย์อ้อยอิงอยู่นานครับในที่สุดจึงกล้าพูดว่า ตอนนี้คุณหมอที่รักของผม เพื่อนที่ดีที่สุดก็จำต้องจากกัน ท่านอาจารย์ลิวิงสโตนก็รู้สึกใจหายครับและท่านก็ตอบว่าขอพระเจ้าทรงนำทางให้คุณกลับบ้านอย่างปลอดภัยและขอพระเจ้าอำนวยพระพรคุณเพื่อนของผมสแตนลีย์ก็เดินไปแล้วก็หันกลับมามองครั้งสุดท้ายลิวิงสโตนก็หันกลับมามองเช่นกันครับสแตนลีย์ก็โบกผ้าเช็ดหน้าและลิวิงสโตนก็ยกหมวกเขาให้ พวกเขาไม่ได้พบกันอีกในโลกนี้ครับ ปีต่อมาเมื่อสแตนลีย์ได้ยินข่าวการตายของลิวิงสโตน ท่านตั้งใจที่จะเดินตามรอยเท้าของลิวิงสโตนก็คือท่านก็เป็นผู้ที่ยังคงสำรวจแอฟริกาต่อไป และมีบทบาทสำคัญในการสำรวจลุ่มแม่น้ำคองโกด้วย แต่ท่านเองก็ยังมีบทบาทและมีส่วนร่วมในการทำสนธิสัญญาที่ทำให้เบลเยียมนั้นได้เข้าไปช่วยดูแลครอบครองคองโก แม้ว่าเฮนรี่มอร์ตันสแตนลีย์นะครับเขาจะเป็นบุคคลที่มีความซับซ้อน มีทั้งผู้ที่ชื่นชมชื่นชอบมีทั้งผู้ที่วิพากษ์วิจารณ์เขาเพราะว่าเขาเป็นหนึ่งในผู้ที่ถูกกล่าวหาว่าอยู่ในยุคล่าอาณานิคมแต่อย่างไรก็ตามครับ สิ่งที่เกิดที่เกิดขึ้นเราจะเห็นว่าคนสร้างคนครับ ชีวิตสร้างชีวิตครับ คนสร้างคน จะสร้างไม่ได้ถ้าไม่มีคนให้สร้าง ในทำนองเดียวกันคนสร้างคนก็จะสร้างไม่ได้ถ้าไม่มีคนสร้าง ชีวิตเช่นเดียวกันครับถ้าไร้ชีวิตก็ไม่สามารถที่จะก่อเกิดชีวิตได้ และถ้าชีวิต ที่มีชีวิตครับ ถึงจะก่อเกิดชีวิตต่อไปได้ ฉะนั้นเราจะเห็นครับว่า ไม่ว่าเราจะทำสิ่งใดนะครับ ชีวิตที่แตกต่าง เห็นของมิชชันนารีเดวิดลิวิงสโตน เห็นของเฮนรี่มอร์ตันสแตนลีย์ทั้งคู่มีชีวิตแตกต่างกันนะครับแต่มันมีความเชื่อมโยงในเรื่องอะไรครับ ขณะที่เดวิดลิวิงสโตนนั้นเป็นมิชชันนารีมุ่งมั่นเป็นผู้มุ่งมั่นมากแรงจูงใจสูงในการเดินทางไปแอฟริกาเพื่อเผยแพร่ เรื่องราวของพระเยซูคริสต์ ท่านเชื่อว่าการนำแสงสว่างของคริสเตียนไปสู่แอฟริกานั้นเป็นภารกิจที่พระเจ้ามอบหมายให้ และท่านก็ยังมองว่าการยุติการค้าทาสก็เป็นส่วนหนึ่งของภารกิจในการรับใช้พระเจ้าเหมือนกัน ฉะนั้นเราจะเห็นว่า ท่าน เดวิดลิวิงสโตนนั้นอุทิศตัวเต็มที่ในการสำรวจและเผยแพร่ข่าวประเสริฐ ท่านต้องเผชิญกับความยากลำบากมากมายโรคภัยไข้เจ็บที่มารุมเร้าความขาดแคลนต่างๆอันตรายก็ไม่ย่อท้อ เช่นเดียวกันครับชีวิตของท่านก็แสดงให้เห็นว่า เป็นชีวิตที่เสียสละ <coughs> มุ่งมั่นในการรับใช้พระเจ้าเดินตามรอยพระบาทของพระเยซู ฉะนั้นตรงนี้นะครับจึงเป็นเหตุที่ทำให้เราเห็นรูปแบบการอุทิศตัว ของทั้งเดวิดลิวิงสโตนท่านอาจารย์มิชชันนารีและสแตนเล่ที่อุทิศตัวอย่างมากในการสำรวจแอฟริกานะครับ เขาเป็นนักสำรวจที่ยิ่งใหญ่มากกล้าหาญมีความมุ่งมั่นสูงสแตนเล่แม้ว่าจะไม่ได้เป็นมิชชันนารีประกาศข่าวประเสริฐศาสนาแต่อุทิศตัวครับผ่านทางการสำรวจและการเผยแพร่ข้อมูลเกี่ยวกับแอฟริกา ทั้งสองคนนั้นมีส่วนร่วมในการเปลี่ยนแปลงในแอฟริกาในยุคนั้นครับ พี่น้องครับ ขอพระเจ้าช่วยเรานะครับหลายครั้งทีเดียว เมื่อเราคิดถึงว่า เราจะสร้างใครมีคนให้เราสร้างไหมครับถ้าไม่มีอธิษฐานขอพระเจ้าประทานครับ ในเวลาเดียวกันเราต้องสำรวจตัวเองว่าเรามีอะไรที่จะสร้างคนอื่นๆได้บ้าง มีชีวิตอะไรที่เป็นแบบอย่างคนอื่นเลียนแบบได้บ้าง มีอะไรที่สามารถมีอิทธิพลต่อความคิด ความรู้สึกของหลายๆคนที่อยู่ใกล้ชิดเราได้บ้าง ในขณะเดียวกันครับ เราเองนั้น ถ้าเรารู้จักพระเจ้ามานานพอสมควรแล้ว เรารู้สึกว่าเรารักพระเจ้าเรากำลังรับใช้พระเจ้าอยู่สิ่งที่สำคัญคือการสร้างสาวกสร้างน้องเลี้ยงครับสร้างผู้ที่จะติดตามเราเหมือนกับที่เราติดตามพระเยซู ขอพระเจ้าอำนวยพระพรพี่น้องทุกท่านครับ ขอเราร่วมใจกันอธิษฐาน ข้าแต่พระบิดาเจ้าสรรเสริญขอบพระคุณพระองค์ในวันนี้ ที่ทั้งหลายได้รำลึกถึงชีวิตของเดวิดลิวิงสโตน และก็เฮนรี่สแตนลีย์ ขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาให้ทั้งหลายสามารถถอดบทเรียนที่สำคัญ ในการอุทิศตัวเสียสละถวายชีวิตให้กับพระองค์ และเห็นถึงความสำคัญของการสร้างคนต่อมาในแต่ละรุ่น เห็นถึงชีวิตที่ถ่ายทอดชีวิต เห็นถึงชีวิตที่แตะต้องชีวิตเห็นถึง ชีวิตที่พระเจ้าได้ทรงโปรดให้เกิดมาในโลกนี้ และเราจะ ให้เกิดอีกมากมาย ตามชอบพระทัยของพระองค์ ก่อนที่พระองค์จะเสด็จกลับมา ข้าแต่พระเจ้าขอทรงโปรดนำพาแนวคิด หลักคิดชีวิตในการดำเนินชีวิตของเราทั้งหลายแต่ละคนด้วย กราบทูลสิ่งเหล่านี้ในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมนพบกันใหม่วันพรุ่งนี้นะครับขอพระเจ้าอำนวยพระพรพี่น้องทุกท่านครับ โปรดขอกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามครับและส่งต่อขอพระเจ้าอวยพรทุกท่านสวัสดีครับ
ในความคิดข้ามีแผนการทางที่ข้าจะเดินก้าวไป แต่พระองค์มองข้างในอะไรที่ซ่อนอยู่ พระองค์ทรงดูแลหนทางนำย่างเท้าข้าก้าวไป ไม่ว่าเป็นอย่างไรข้าเชื่อวางใจพระองค์ ข้าขอวางทุกสิ่ง ต่อพระพักตร์พระองค์ ทุกความหวังที่ข้ามีในชีวิต ไม่ว่าคิด อะไร ไม่ว่าทำสิ่งไหน ขอพระเจ้านำไป ในทุกหนทาง ตลอดวันและคืนของข้าไม่ว่าข้าจะทำอะไร ให้พระองค์นำข้าไป ให้ข้าใกล้พระองค์ อย่าให้เป็นไปตามแผนการที่ข้าคิดเอาตามแต่ใจ ให้ทุกสิ่งเป็นไปตามน้ำพระทัยพระองค์ ข้าขอวา งทุกสิ่ง ต่อพระพักตร์พระองค์ ทุกความหวังที่ข้ามีในชีวิต ไม่ว่าคิด อะไร ไม่ว่าทำสิ่งไหน ขอพระเจ้านำไป ในทุกหนทาง ตลอดวันและคืนของข้าไม่ว่าข้าจะทำอะไร ให้พระองค์นำข้าไป ให้ข้าใกล้พระองค์ อย่าให้เป็นไปตามแผนการที่ข้าคิดเอาตามแต่ใจ ให้ทุกสิ่งเป็นไปตามน้ำพระทัยพระองค์ ให้ทุกสิ่งเป็นไปตามน้ำพระทัยพระองค์